แซมสวัสดีครับผม แซมมาแนะนำ Toyota Revo Prerunner สี่ ประตู เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัว G เป็น โฟร์ wheel drive นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ครับ เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน เท่านั้นครับ แซมเปิดราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาดูห้องเครื่องกันไปพร้อมๆแซมเลยนะครับ นี่ห้องเครื่องยังเดิมๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวแซมล้างทำความสะอาดให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ มาดูในส่วนของเพจนะครับ นี่เพจยังคมๆสวยๆอยู่เลยนะครับ ดูน็อตแก้มกันหน่อย ดูดูนี่ครับไม่ขยับนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ ซ้ายขวาต้องหน้าตาเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ฝาเดิมๆเลยไม่เคยถอดทำสี โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะครับ น็อตแก้มอีกฝั่งหนึ่งดูนะครับ หน้าเดิมๆไม่เคยชน สติกเกอร์หม้อน้ำโตโยต้านะครับ เดิมๆเลยสวยครับคันนี้ รูคมนะครับ รูคมๆ รูกลมๆ คมกริบนะครับ ดูคานเดิมๆครับ สวยงามครับคันนี้ ดูทะเบียนไว้เลยนะครับ สามสี่ศูนย์สาม ครับ รถสวยมากครับคันนี้เป็น สองจุดแปด ตัว G นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ นี่มี Daytime Running Light ด้วย เดี๋ยวแซมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ พร้อมๆกัน มาดูด้านท้ายกันก่อน นี่ครับ สติ๊กเกอร์ สี่คูณสี่ นะครับ นี่ครับด้านท้าย สองจุดแปด ตัว G นะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลัง รวมไปถึงกล้องมองหลังนะครับ นี่นี่จากโรงงานเลยนะครับ ดูด้านท้ายครับ น็อตเดิมครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบ หน้าตาฝั่งขวาแบบนี้ อ่า ฝั่งซ้ายดู ลูกค้าดูครับ เหมือนกันครับ สวยๆเลย มาเราลองก้มดูข้างล่างกันเลยดีกว่า ข้างล่างไม่เป็นสนิมนะครับ ตรงรอยนั้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของโคลนเฉยนะครับ นี่คราบโคลนนะครับ นี่ครับดู ไม่ได้ลุยน้ำก่อยมาแน่นอน คันนี้แซมการันตีนะครับ นี่มาดูแผ่นเพจนะ ดูชัสซี เห็นไหมครับ ไม่มีสนิมนะครับ จะเป็นโคลนเลอะๆเฉยๆนะครับ นี่เลขตัวถังอยู่ด้านนี้นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังดำครับผม ตัวท็อปจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ ได้แอร์ตอนหลังด้วยนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ เกียร์ธรรมดา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ ได้เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ ถุงลมนิรภัย สี่ ลูกนะครับ นี่ได้ push start นะครับ แล้วก็ได้ตัวลำโพงตรง tweeter อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ multifunction ที่พวงมาลัย ตัวท็อปได้ cruise control ด้วยนะครับ ได้ไฟหน้าออโต้ นะครับเลขไมล์ลูกค้าดู แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ มาลองสตาร์ทไปพร้อมๆกัน นี่โอ้เสียงเครื่องนิ่งๆนะครับ นี่ครับหน้าจอ นะ นี่กล้องหลังนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับ นี่นะครับ แอร์เป็นแบบออโต้นะครับ อันนี้เป็น push start ทั้งหมดนะครับนี่เป็น push start นะครับอ่าปิด ปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยด้วยครบเลยนะครับ มา ไม่เปิดไฟหน้าให้ดู มา สวยงามครับคันนี้แซมการันตีใครหาเกียร์ธรรมดา โฟร์วิล เครื่อง สองพันแปด ท็อปสุดแล้วนะครับแนะนำคันนี้ครับนี่ดูไฟหน้า นี่ day ตัวนี้เป็น daytime นะครับอันนี้เป็นโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะครับเป็นซีนอน เสียงเครื่องยนต์ครับนิ่งๆ นิ่งๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวแซมลอง ลองปิดฝากระโปรงให้ดู นี่ครับ สวยงามครับคันนี้ใครหาอยู่ครับสี่ประตูเกียร์ธรรมดา โฟร์วิล นะครับเครื่อง สองพันแปด ปี สิบแปด ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเงินสดก็ราคานี้เลยนะครับจะไม่มีเก็บแวตใดๆเพิ่มเติมนะครับผม เบอร์แซมเบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ใครอยากมาดูคันนี้รถจอดอยู่ที่แสมขาวนะครับบางปะกง โทรหาแซมล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วย ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามหน่อยนะครับสวัสดีครับ